อ่าก็ วันนี้ มาชมลูกนกยูงกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบ เมษาปีหกสาม ตัวนี้ก็เป็นกรงอนุบาล ควิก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  ตัวนี้ลูกนกยูง อ่า อินเดีย แต่มี เลือดไทยผสม เนี่ยตัวนี้แบ็ควิง เนี่ย นกตัวนี้อายุเกิดวันที่ สามมีนาตัวนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบก็เดือนกว่าจะเข้าสองเดือน เนี่ย สี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ตัวนี้ก็เดือนกว่า มีทั้งหมด เจ็ดแปดตัว เนี่ย นกก็เกือบเข้าสองเดือนแหละ เอาแล้ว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  ควิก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  อ่านกจะคุ้นนี่ก็ต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็ก เขาจะจำเราได้เขาก็จะคุ้นมาก แต่นี่ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลเขาก็เลยจะ โตขึ้นเขาก็จะลืมลืม <laughs> อืมอืม อืม ส่วนมากที่เขาขายกันรุ่นอย่างนี้ก็ ตกตัวละ สองพัน บาท ก็ ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย แบบชัดเจน แต่ก็อนุมาน เอาด้วยประสบการณ์ บางท่านบางคนเขาก็ จะดู ดูลักษณะเพราะถ้าเคยเลี้ยงเขาก็จะรู้แยกเพศออกว่า ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมีย อย่างเงี้ย แต่ชี้ชัดโดยตรงไม่ได้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยอย่างตัวนี้ก็อนุมานว่าเป็นตัวเมีย เนี่ย ตัวนี้ก็ตัวผู้ ดูจากลายดูจากปีกจากขน แล้ว นี่เป็นชุดที่หนึ่ง